Are you ready for the rough?
สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะวันนี้ผมแม่งเกรียนได้ใจครับ มาประจานเซิร์ฟคนอื่นนะฮะ ถามว่าประจานเพื่ออะไร ประจานเพื่อให้รู้ว่าเซิร์ฟแม่งกากนะฮะ มันเรียกว่าเซิร์ฟพี่อะไรวะ ไม่อ๋อ เฮ้ยอีกบัง จะบอกว่าเซิร์ฟแม่งกากมาก map คนเล่นก็เยอะก็จริงแต่เซิร์ฟ lag นะฮะ เซิร์ฟเราไม่ได้หรอก ดู
ผิดยับผิด
เซิร์ฟแม่งดูเซิร์ฟแม่งดูเซิร์ฟแม่ง โอ้กลางแดดนะครับ
อยู่ตรงไหนนะครับพี่ครับอยู่ตรงไหน
ทำไมครับเดี๋ยวได้เคลียร์แอดมินดูข้างล่างครับ ดูอะไรอะอะไรอะโอ้เน่าในครับเน่าใน อะไรอะไรพิมพ์ไทยไม่ได้ก็บอก ทุย โอ้ยเซิร์ฟเน่าเว้ย
แหลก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 
แหลกโคตรดูแหลกแหลกครับมีแต่คนว่าแหลกครับแหลก
โอ้โหครับเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ยังบอกว่าแหลก
เซิร์ฟกากครับเซิร์ฟกากครับไม่ต้องพิมพ์ด่าครับ อ้าวพิมพ์ไทยไม่ได้ครับ
ไอเคนครับเจ้าของเซิร์ฟยังบอกว่าแหลกเลยครับ อาจารย์
เซิร์ฟแม่งกากนะไอ้เหี้ยคนเล่นเยอะแต่เซิร์ฟแม่งกากอยู่ดีฮะมันยังคำ เซิร์ฟยังเน่านะแล้วคนเล่นไอ้คนสร้างมันจะไม่เน่าได้ไงวะ
เออครับ เจ้าของเซิร์ฟเวอร์มันยัง
สัตว์เดี๋ยวกูบอกตรงนี้นะถ้าเกิดนะ ไอแอดมินเซิร์ฟนี้มันได้ดูนะมีเหี้ยอะไรเคลียร์ได้ บอกว่าเซิร์ฟมึงกากมาก
ไอเคนนะ เซิร์ฟไอเคนนะ
บอกช่างแม่งอะกากมาก
ตอนแรกโอ้โห plugin ก็ขี้
กากมาก plugin ขี้เหร่ยังต้องก๊อปเซิร์ฟผมไปใช้อ่ะ plugin อ่ะ แม่งโคตรกากอ่ะ
ตอนแรกก็ใช้เซิร์ฟ ตอนแรกก็ชอบเซิร์ฟเราเนาะแต่มันไปย้าย
แม่งกากเหี้ย โอ้กลางยิบหายเหี้ยเซิร์ฟนี้
ทำไม
ไม่น่าเลยไม่น่า กลางแดกแดกขาด ก็ต้องจ้างทำก๊อป map มาลงเดี๋ยวเลยโทษเลย เสาร์นี้แค่นี้พอก่อนเดี๋ยวมาว่างมาประจานแม่งต่อครับ จุดยอดของเซิร์ฟนี้แม่งคือแม่ง lag ง่ายนะเซิร์ฟกากนะกาก